สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel อีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ เพื่อนๆเนาะอยู่บ้านก็เลย นึกอยากจะทำอะไรกินนะคะ วันนี้ก็เลยมาต้ม ถั่วแดงถั่วดำนะคะนะทั้งถั่วแดงถั่วดำนะคะ ก็เป็นของที่พี่กันตรีทำครั้งแรกไปแล้วมันเหลือนะคะ เหลือแล้วก็เลยเอามาทำก็ผสมกันไปทั้ง ถั่วแดงถั่วดำนะคะ เพื่อนๆเนาะ นะ ก็เทคนิควิธีทำให้ถั่วแดงถั่วดำยุ่ยไวนะคะพี่กันตรีก็จะเอามาแช่ไว้อันนี้แช่ประมาณตี 3นะคะ ก็ประมาณ2 ชั่วโมง ประมาณ3 ชั่วโมงเนาะแช่ไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปต้มให้ยุ่ยนะคะ ไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆเนาะต้มถั่วแดงถั่วดำ ก็เป็นถั่วที่เราซื้อมานะคะ อันนี้เป็น ถั่วแดงนะคะ นี่เป็นถั่วแดงถุงลักษณะแบบนี้ นะถั่วแดงที่เขาต้มขายอะเวลาแช่นะ เราใช้นิดเดียวนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่าเขาก็ เห็นไหมคะ พอแช่แล้วโอ้โหได้เยอะมากเลย นะ อันนี้ทั้งถั่วแดงถั่วดำผสมกันไปนะคะ ถ้าเอาแต่ถั่วดำก็จะไม่พอนะมันน้อยไป ก็แช่ก่อน แช่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆเพื่อ จะได้ประหยัดไฟนะคะ ถ้าเราไม่แช่เราก็ต้องใช้เวลาต้มนานมาก นะนี้เราแช่ไว้แล้วนะเพื่อนๆลูกสวยมากเลยนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็จะมีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลวันนี้ก็จะใช้น้ำตาลทรายก็น่าจะประมาณ ครึ่งกิโลอะเนาะไม่เน้นหวานเท่าไหร่ ไม่เน้นหวานเท่าไหร่ บางคนอาจจะใส่น้ำตาลปี๊บไปก็ได้นะคะ เพื่อความหอมอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ เป็นน้ำตาลนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะมีกะทิกล่อง สะดวกนะคะ เราไม่ต้องคั้นเลยเนาะเราใช้กะทิกล่อง นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำถั่วแดงถั่วดำต้มน้ำตาลนะคะ เนาะ ก็จะมีเทคนิคที่ทำให้ยุ่ยไว นะคะ เราก็ต้องแช่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มนะ เราก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ต้มไปน่าจะใช้เวลาสัก ประมาณ 30 นาทีนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ น่าจะใช้เวลาประมาณ 3-40 นาทีนะคะ เพราะเราแช่มาแล้ว ถ้าไม่แช่ก็จะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงเนาะ มันจะทำให้ เปลืองแก๊สมากเลยนะคะ เราต้มไปเรื่อยๆก่อน ค่ะ ตอนนี้ได้ที่แล้วนะคะ เราก็เติมน้ำตาลลงไป ใช้น้ำตาลประมาณครึ่งกิโลนะคะ แล้วต้มไปอีกนิดนึง ประมาณ 10 นาทีนะคะ เสร็จแล้วเวลาเราจะยกลงเราก็จะใส่กะทิกล่องนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ตอนนี้ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่กะทิกล่องลงไป แล้วก็จะยกลงนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะ หน้าตาของ ต้มถั่วแดงถั่วดำนะคะเพื่อนๆนะคะ ต้องชิมรสดูนะคะ ใส่เกลือประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ น้ำตาลครึ่งกิโล ถั่วแดงถั่วดำก็ใช้ไม่มากเพราะเราแช่ก่อนนะคะ ถ้าเราแช่แล้วเขาก็ จะได้เยอะนะคะเพื่อนๆนะคะน่าอร่อยมากเลยนะคะ ก็ถ้าไม่ไปไหน กักตัวก็ดีอะไรก็ดีก็ทำอาหารรับประทานกันนะคะ เพื่อนๆไม่จะว่าเป็นอาหารหวาน อาหารคาวนะคะ แล้วเราก็ได้ ผ่อนคลายความเครียดด้วยนะคะ แล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ตามที่เราต้องการ ซึ่งโปรตีนนะคะ ถั่วก็มีคุณค่าเท่ากับเนื้อสัตว์นะคะ เพื่อนๆเนาะ เป็นอาหารที่มีโปรตีนสูงนะคะ ถั่วทุกชนิดนะคะ ใครที่ไม่กินเนื้อ ก็ กินถั่วแทนนะคะ เพราะว่ามีคุณค่าเท่ากันนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ถั่วแดงถั่วดำต้มน้ำตาลแล้วนะคะ เพื่อนๆนะคะ หอมนะคะ หอมแล้วก็ หอมหวานอร่อยนะคะ เพื่อนๆเนาะ เราทำเองกินเอง ไม่ต้องไปซื้อเขานะคะ ถุงละ40 บาทเนี่ยน่าจะทำได้ประมาณ 3-4 ครั้งอะเนาะ นะทำได้ประมาณครึ่งหม้อวันนี้นะคะ ถั่วแดงถั่วดำต้มน้ำตาลนะคะ เพื่อนๆหน้าตาเป็นแบบนี้ หรือใครอยากจะให้กะทิเข้มข้นก็เอากะทิมาใส่อีกนิดหนึ่งก็ได้นะคะ น้ำจะได้ออกสีขาวๆน่าทานนะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ